สคริปต์ภาษาไทย พร้อมประโยคเปิดต้อนรับและบทพูดแนวดึงดูดผู้ชม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง กองทัพเหล็กแห่งสยาม ช่องที่พวกเราจะพาทุกคนไปรู้ลึก รู้จริงกับทุกความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงของไทยและเพื่อนบ้าน วันนี้ขอบอกเลยครับว่า สถานการณ์ร้อนแรงที่สุดของปีกำลังเกิดขึ้นที่แนวชายแดนตะวันออกของประเทศไทย ด่วนที่สุด ข่าวใหญ่สะเทือนทั้งภูมิภาค ไทยประกาศเคลื่อนกำลังเต็มรูปแบบ คุมแนวตะวันออกประชิดชายแดนเขมร ฮุนเซนเดือดชูธงคำราม หยุดจังหวะดึงอารมณ์ดนตรีพื้นหลังเข้มข้น ตอนนี้สถานการณ์กำลังตึงเครียดอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ หลังจากมีรายงานข่าวว่ากองกำลังจากฝั่งกัมพูชามีการเคลื่อนไหวผิดปกติใกล้แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วและตราด มีทั้งกองกำลังทหารเบารถหุ้มเกราะและหน่วยลาดตระเวนติดอาวุธเข้ามาใกล้แนวชายแดนมากขึ้นทุกชั่วโมง ทำให้กองทัพไทยต้องตอบสนองทันทีด้วยการเคลื่อนยานเกราะ ฮัมวี่และรถถังเบาจำนวนมากเข้าประจำการในพื้นที่ เพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย เสียงของผู้บรรยายแผ่วต่ำลงเล็กน้อย ก่อนพูดต่ออย่างจริงจัง ในเวลานี้ ทหารไทยไม่ได้แค่ยืนอยู่เฉยๆครับ พวกเขากำลังเคลื่อนพลในรูปแบบยุทธวิธีเต็มขั้น กองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ได้รับคำสั่งให้ประจำพื้นที่หลัก พร้อมกำลังเสริมจากหน่วยรบพิเศษ และหน่วยทหารปืนใหญ่สนับสนุนทางอากาศ ภาพตัดสลับกับคลิปจำลองการเคลื่อนยานเกราะ แถวทหารเคลื่อนขบวนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก บินเหนือท้องฟ้าอย่างสง่างาม ขณะเสียงบรรยายกล่าวต่อว่า นี่คือการแสดงพลังที่ชัดเจนของกองทัพไทย ว่าพร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติในทุกสถานการณ์ และในอีกด้านหนึ่งสื่อกัมพูชาได้รายงานคำกล่าวของฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง โดยกล่าวอ้างว่า ไทยกำลังข่มขู่และใช้กำลังในเขตแดนใกล้ชิดเกินไป พร้อมประกาศว่ากัมพูชาจะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามดินแดน แต่ฝั่งไทยเองยืนยันว่าการเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นไปตามมาตรการป้องกัน เพื่อรับมือกับการละเมิดเขตแดนที่เกิดซ้ำซากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ตัดเข้าภาพจำลองพื้นที่ชายแดน ภาพแผนที่เคลื่อนไหวประกอบ หลายฝ่ายมองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่การปะทะทางทหาร แต่เป็นเกมทางการเมืองระดับภูมิภาค เพราะหลังจากการเลือกตั้งภายในของกัมพูชา เสียงวิจารณ์ภายในประเทศเพิ่มขึ้น ฮุนเซนจำเป็นต้องแสดงพลังทางการเมืองและทหาร เพื่อรักษาฐานอำนาจและสร้างภาพลักษณ์เข้มแข็งต่อประชาชน ผู้บรรยายพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ประเทศไทยเองก็ไม่ใช่จะยอมให้ใครมาท้าทายอำนาจได้ง่ายๆ กองทัพไทยได้รับการฝึกฝนตามมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ มีระบบอาวุธและยุทโธปกรณ์ทันสมัย ทั้งยานเกราะ เอส ที อาร์ วาย เค อี อาร์ รถถัง โอ พลอต เอ็ม และเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ที่สามารถเคลื่อนย้ายกำลังได้อย่างรวดเร็วในทุกภูมิประเทศ ภาพแทรกเครื่องบินเจ็ตทหารไทยบินเหนือภูเขา เฮลิคอปเตอร์ลงจอดในแนวป่า ทหารลาดตระเวนยามเช้า สิ่งที่เรากำลังเห็นในตอนนี้ คือการประกาศชัดว่าไทยพร้อมรักษาความมั่นคงเต็มขั้น และพร้อมสู้หากมีการละเมิดดินแดนอีกครั้ง เสียงบรรยายเน้นคำว่า พร้อมสู้ อย่างมีพลัง สถานการณ์นี้ยังได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ เช่นเวียดนามและลาวซึ่งต่างจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะการเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของทั้งภูมิภาคอาเซียน หากไม่สามารถควบคุมได้ดี และที่น่าจับตาคือสหรัฐอเมริกาและจีนก็เริ่มให้ความสนใจ โดยเฉพาะจีนที่มีอิทธิพลต่อกัมพูชาในด้านเศรษฐกิจและการทหาร จึงมีแนวโน้มว่าความขัดแย้งเล็กๆนี้อาจลุกลามกลายเป็นเกมอำนาจระหว่าง มหาอำนาจ ได้ในอนาคต เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะช้า มีความลึกลับ ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนเอง ก็กำลังอยู่ในความหวาดระแวงบางหมู่บ้านมีการอพยพชั่วคราวโรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงถูกสั่งปิดชั่วคราว กองกำลังท้องถิ่นและอาสาสมัครเตรียมพร้อมเต็มที่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในกรณีฉุกเฉิน ในภาวะแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือของประชาชนกับกองทัพไทยครับ เสียงบรรยายพูดต่อด้วยโทนนุ่มลง เพราะทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์แบบนี้ คนไทยทั้งประเทศต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้โลกเห็นว่าแผ่นดินไทยไม่มีวันถอยหลัง ภาพตัดเข้าสัญลักษณ์ธงชาติไทยโบกสะบัดกลางท้องฟ้า มีรายงานเพิ่มเติมว่าหน่วยข่าวกรองของไทยตรวจพบความเคลื่อนไหวของกำลังติดอาวุธในฝั่งกัมพูชาที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในจังหวัดพระตะบองและเสียมราฐซึ่งอาจเป็นการระดมกำลังสำรองไว้ หากสถานการณ์ลุกลาม อย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงของไทยยังคงยืนยันชัดเจนว่า ประเทศไทยจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่หากมีการรุกล้ำเมื่อไหร่คำตอบจะเกิดขึ้นทันที เสียงเอฟเฟกต์โลหะกระทบหนักเพิ่มความดุดัน สุดท้ายนี้ผู้บรรยายกล่าวทิ้งท้ายอย่างเข้มข้น ในโลกของการเมืองและการทหารไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรมีแต่ ผลประโยชน์ และศักดิ์ศรีของชาติ เท่านั้นที่อยู่เหนือทุกสิ่ง ประเทศไทยของเราจะยืนหยัดอยู่บนแผ่นดินนี้ด้วยเกียรติและความกล้าของเหล่าทหารผู้ปกป้องชาติ ภาพปิดด้วยฉากช้าทหารไทยมองไปยังชายแดนพร้อมเสียงธงชาติไทยโบกสะบัด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญของกองทัพไทยและความเคลื่อนไหวร้อนแรงจากทั่วภูมิภาคอาเซียน นี่คือกองทัพเหล็กแห่งสยาม ข่าวจริงเสียงจริงเพื่อคนไทยทั้งประเทศ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกองทัพเหล็กแห่งสยามวันนี้เรามีสถานการณ์ด่วนที่สุดที่กำลังเขย่าทั้งภูมิภาคอาเซียนให้สั่นสะเทือน รายงานล่าสุดจากแนวชายแดนตะวันออกเผยว่าเกิดการปิดล้อมทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ของกองทัพไทย หลังจากพบการเคลื่อนไหวของกองกำลังติดอาวุธจากฝั่งเขมรที่เข้ามาใกล้แนวชายแดนมากกว่าปกติ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันอาจเป็นชนวนให้เกิดความตึงเครียดระดับภูมิภาคและส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงของไทยโดยตรง การเคลื่อนไหวของกองทัพไทยครั้งนี้เป็นการแสดงแสนยานุภาพอย่างชัดเจน รถถังและยานเกราะหลายสิบนายเคลื่อนขบวนเข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์หลักในจังหวัดสระแก้วและตราด ขณะเดียวกันเครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนก็ถูกส่งขึ้นบินเหนือแนวป่าและภูเขาเพื่อสอดแนมทุกความเคลื่อนไหว ท้องฟ้าเหนือแนวชายแดนเต็มไปด้วยเมฆสีเทาและเสียงเครื่องยนต์ของกองทัพไทยที่กึกก้องดังก้องไปทั่ว สถานการณ์นี้ทำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันและความไม่แน่นอน หลายคนเริ่มเก็บของอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย แต่ก็มีอีกหลายคนที่ยังคงเชื่อมั่นในกองทัพไทย ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นคง รายงานจากแหล่งข่าวทหารระบุว่าหน่วยลาดตระเวนพิเศษได้ตรวจพบการเคลื่อนไหวของกำลังทหารเขมรในฝั่งตรงข้าม มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาดกลางและรถหุ้มเกราะจำนวนหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดข้อตกลงชายแดนโดยตรง ทำให้กองทัพไทยต้องประกาศเตือนผ่านช่องทางทางการทูต แต่ยังไม่มีการตอบสนองที่ชัดเจนจากฝั่งกัมพูชา ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อมีรายงานว่าฮุนเซนได้ออกมากล่าวคำพูดที่ถูกมองว่าเป็นการท้าทายไทยอย่างเปิดเผยว่า กัมพูชาจะไม่ยอมให้ใครย่ำกรายเข้ามาในดินแดนแม้แต่ก้าวเดียว ประโยคนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วสื่อในกัมพูชาและทำให้เกิดกระแสชาตินิยมรุนแรงในโลกออนไลน์ ขณะที่ฝั่งไทยเองก็มีประชาชนจำนวนมากออกมาแสดงความเห็นว่า ไทยไม่ควรถอยอีกต่อไป เสียงของประชาชนและสื่อออนไลน์ต่างเรียกร้องให้รัฐบาลและกองทัพไทยดำเนินการอย่างเด็ดขาด เพื่อรักษาเกียรติและอธิปไตยของชาติ กองบัญชาการทหารสูงสุดจึงได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจที่แนวชายแดนตะวันออก โดยมีการนำเทคโนโลยีดาวเทียมและโดรนลาดตระเวนเข้ามาช่วยในการตรวจสอบพื้นที่แบบเรียลไทม์ การสื่อสารระหว่างหน่วยภาคสนามและศูนย์บัญชาการกลางดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทุกชั่วโมง ทหารทุกนายอยู่ในสภาพพร้อมรบเต็มรูปแบบ เครื่องแบบสะอาดตาอาวุธครบมือและมีวินัยสูงภาพของเหล่าทหารไทยที่ยืนประจำแนวชายแดนอย่างเข้มแข็งท่ามกลางหมอกบางๆทำให้หลายคนรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยที่ไม่มีวันยอมแพ้ต่อใคร ในเวลาเดียวกันกองทัพอากาศไทยได้สั่งเตรียมความพร้อมของฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก และกริเพนเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น มีรายงานว่าการฝึกซ้อมรบจำลองสถานการณ์จริงถูกดำเนินขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อทดสอบความพร้อมของระบบป้องกันทางอากาศและการสื่อสารระหว่างเหล่าทัพ การฝึกในครั้งนี้ยังถูกจับตามองโดยสื่อต่างประเทศ โดยเฉพาะจากเวียดนามลาวและจีนที่ต่างก็ให้ความสนใจว่าเหตุการณ์นี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในอีกด้านหนึ่งฮุนเซนได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีกัมพูชาอย่างเร่งด่วน มีการเผยแพร่วิดีโอการชูธงและกล่าวปราศัยต่อกองทัพของตนว่า เราจะปกป้องศักดิ์ศรีของกัมพูชา ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม คำพูดนี้สร้างแรงกระเพื่อมในวงการการเมืองภูมิภาค และทำให้หลายฝ่ายมองว่าสถานการณ์อาจไม่หยุดอยู่แค่การแสดงกำลังเท่านั้น แต่อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การต่อรองทางการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างไทยกับกัมพูชา เสียงบรรยายเข้มข้นขึ้น แต่ไทยเรา ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นเตรียมการในวันนี้ครับ กองทัพไทยได้วางแผนระยะยาวมาแล้วหลายเดือน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ทุกรูปแบบ จากข้อมูลภายในเผยว่ากองทัพบกไทยได้เพิ่มจำนวนกำลังพลในแนวชายแดนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาพร้อมติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวใหม่ และอัปเกรดระบบสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงที่สามารถประสานงานระหว่างหน่วยได้ภายในไม่กี่วินาที บรรยากาศในพื้นที่ชายแดนตอนนี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดและการเฝ้าระวังขั้นสูง แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือความเป็นมืออาชีพของทหารไทย ทุกคนทำหน้าที่ด้วยความสงบและมีระเบียบ ไม่แสดงท่าทีเที่ยวซินต่อฝั่งตรงข้ามเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่จำเป็น ถึงอย่างนั้นก็มีบางจุดที่เกิดเหตุปะทะเล็กๆระหว่างหน่วยลาดตระเวนซึ่งกองทัพทั้งสองฝ่ายต่างควบคุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างรวดเร็ว เสียงบรรยายกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม นี่คือความจริงของโลกยุคใหม่ที่สงครามไม่จำเป็นต้องเริ่มจากกระสุน แต่มันเริ่มจากข่าวลือการยั่วยุและผลประโยชน์ทางการเมือง นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากความพยายามของบางฝ่ายที่ต้องการทดสอบปฏิกิริยาของไทย เพื่อดูว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันจะตอบสนองอย่างไรต่อภัยคุกคามภายนอก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือกองทัพไทยตอบกลับด้วยการเคลื่อนกำลังเต็มรูปแบบ ซึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องถอยและทบทวนกลยุทธ์ใหม่ทันที ภาพจากโดรนของสำนักข่าวต่างประเทศเผยให้เห็นแถวรถหุ้มเกราะและทหารไทยที่ตั้งแนวเรียงอย่างเป็นระเบียบ แสดงถึงการควบคุมที่แม่นยำและระเบียบวินัยสูง เสียงบรรยายกล่าวต่อด้วยความมั่นใจว่า นี่แหละครับคือพลังของกองทัพไทยที่แท้จริง กองทัพที่ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในภูมิภาค ในช่วงค่ำวันเดียวกันกองทัพไทยได้ออกแถลงการยืนยันว่า ไม่มีการรุกรานแต่ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปเพื่อป้องกันประเทศและคุ้มครองประชาชน พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้สติ ไม่เชื่อข่าวปลอมที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย เสียงบรรยายพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงใจ สิ่งที่คนไทยควรทำตอนนี้คือร่วมส่งกำลังใจให้กับเหล่าทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า เพราะพวกเขาคือเกราะกำบังที่ทำให้เรายังคงมีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยในวันนี้ ภาพเปลี่ยนเป็นฉากทหารยืนเฝ้ายามในยามค่ำ ท่ามกลางแสงไฟสลัวและธงชาติไทยที่ยังคงโบกสะบัดเหนือเสาอย่างสง่างาม ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ของไทยก็เริ่มเกิดกระแส เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพไทยสู้ๆ และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปกป้องแผ่นดินไทย ซึ่งติดเทรนด์อันดับต้นๆบนโซเชียลมีเดียภายในไม่กี่ชั่วโมง แสดงให้เห็นถึงพลังของประชาชนที่ยังคงเชื่อมั่นในกองทัพและรักชาติอย่างสุดหัวใจ บางคนโพสต์ข้อความว่า ขอให้ทหารไทยปลอดภัยขอให้ประเทศไทยชนะทุกวิกฤต ซึ่งสร้างบรรยากาศของความสามัคคีทั่วประเทศ และในช่วงท้ายของค่ำคืนกองทัพไทยได้จัดขบวนลาดตระเวนทางอากาศและภาคพื้นอีกครั้ง เพื่อยืนยันความพร้อมและป้องปรามไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามคิดจะเคลื่อนไหวเพิ่มเติม เสียงของเครื่องยนต์จากเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคดังสะท้อนทั่วหุบเขาภาพของยานเกราะไทยเคลื่อนช้าๆบนเส้นทางดินแดงในแสงไฟส้มของยามค่ำคืน กลายเป็นภาพที่ทั้งเข้มแข็งและน่าเกรงขาม เสียงบรรยายกล่าวทิ้งท้ายอย่างหนักแน่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ทุกคนจำไว้ว่าแผ่นดินนี้คือของพวกเราทุกคนและตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังโบกสะบัดเหนือฟ้าไทย จะไม่มีใครสามารถพรากมันไปได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมทุกความเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์จากกองทัพไทยและสถานการณ์รอบภูมิภาคอาเซียน เพราะทุกวินาทีของข่าวนี้คือเรื่องจริง และทุกเสียงของพวกเราคือพลังแห่งชาติไทยที่จะไม่มีวันสยบต่อใคร กองทัพเหล็กแห่งสยามจะยังคงนำเสนอทุกความจริงจากแนวหน้า เพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับรู้ก่อนใคร เพราะนี่คือเสียงของแผ่นดินไทย เสียงของคนไทยผู้ไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันใดๆ และนี่คือ กองทัพเหล็กแห่งสยาม เสียงแห่งเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติไทย